สวัสดีค่ะ วันนี้ Pim's Studio จะพาดูต้นกล้าเมลอนของเราข้างบ้าน ที่เราลงปลูกไว้แล้ว วันนี้เป็นวันที่ห้าแล้วค่ะ ก็ อย่างที่กำลังกำลังเห็นกันอยู่เนี้ยคือต้นกล้าหนึ่งในสามสิบกว่าต้นของเราที่ที่เราปลูกไว้ เราเอาถุงครอบไว้ เมื่อวานเพราะว่าเหมือนฝนจะตก เราก็กลัวว่ามันจะเกิดความเสียหายแล้วก็ คานที่เรา วาง กล้าเมลอนของเราเนี่ยมันจะรับน้ำหนักของถุงปลูกที่อุ้มน้ำไม่ไหวเราก็เลยคิด วิธีการโดยอาการเอา ถุงขยะค่ะถุงขยะในบ้านนะคะมาคลุมแล้วก็มัดไว้ ที่เรามัดไว้ก็คือเว้นช่องให้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้มีรูสำหรับต้นต้นกล้าของเรา ไม่ได้มัดสนิทเลยทีเดียวแต่รู้สึกเหมือนจะมีการ มีการคายน้ำคายความชื้นที่อยู่ในถุง ตอนนี้ เราทำอย่างนี้ไว้เมื่อคืนแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่ามันมันทำให้ถุงปลูกของเรามันร้อนมันอาจจะทำให้เกิดเชื้อราหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ปลอดภัยกับต้นเมลอนได้ เราอยากจะแกะออกแต่รู้สึกเหมือน มีฟ้าร้อง อยู่ตอนเนี้ยกลัวว่าฝนจะตกอีกก็เลยเดี๋ยวจะลองทิ้งไว้คืนนี้ก่อน ต้นกล้าเมลอนของเราตอนนี้ลงปลูกได้ วันนี้เป็นวันที่ห้าแล้ว ก็ มี มีความเจริญเติบโต มีการเจริญเติบโตโอเคนะนะคะ แต่ว่ารู้สึกเหมือน เขาต้องการปุ๋ยแล้วล่ะ เพราะว่าวัสดุปลูกของเรามันไม่มีปุ๋ยครบเนาะ เดี๋ยว หลังจากนี้เราจะพาไปผสมปุ๋ย ที่จะให้กับกล้าเมลอนเหล่านี้กัน